แล้วเด็กเล็กของเราฮะ ป้ายครับ
ส่วนนี้มาเป็นคำขวัญเลยฮะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แล้วรู้ไหม ในใจเรามีแต่เธอ นำมาเลยฮะ อูอูธนภูมิ เจเจ รัชพล และเฟิร์สวันวรรณกร
นี่ครับป๊อปปี้ ป้ายสโลแกนสีของเราฮะ Pink Thunder สายฟ้าฟาดกลางใจ น้องเติ้ลมัตติมันครับ
เล่มาพร้อมกับทีมของซันนี่บลูพลังแสงร้อนแรงทะลุสนาม เซฟวรพงศ์
ได้เลยขอบคุณครับมากขอบคุณป๊อปปี้ครับ
มาเลยมาเลยนี่ฮะ ตอนนี้ฮะทีมของซันนี่บลู
อย่าแพ้เขานะเขาซ้อมกันจริงจังมากเลยทีมเรามี เก้าเก้าเก้า
อี
ฮะ
อูอูลุยอูอูแหวกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
ยังได้อยู่
น้องปอ
เอาพิงทันเดอร์เก็บ
โอ้
เฮ้ย
ไป
ไปได้
หลุดเดียว
แล้วคนเดียวแล้ว
น้องโอ น้องโอ
คนเดียวแล้วโอ
โอ้โ
ไม่รู้ฮะ
้ย
ห
โอ้โหแยกกันแล้ว
สี่คนเอาโอ้
ไม่รู้อีก
ไอ้ทีเดียว
โอ้
โอ้โห
เอาทีนึงเอาอีกเออ
เอ อ
ตรงนี้ เอาละ น้องก้อง เขาบอกว่ามีโชว์ พี่ออฟจะโชว์ด้วย
ทีมนี้มีโชว์เหรอ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับซันนี่บูเวลาใกล้จะหมดแล้วเร่งมือเร็วเอาช้างกลับเข้าไปเร็ว มาแล้วฮะ เออ
เนี่ย คณะกรรมการนี่จริงจังมากเลยนะ
จริงจังจริงจัง
โอ้โห สุดยอดเลย
นี่ตาม
มีแต่ มีแต่ผู้
ได้
ครับผม
เอาครับมาแล้วเริ่มแล้วนะที่จริงจังแล้วนะ
เอาครับ เฮ้ย
เอ็มยอมโอ้โหดูดิวกันได้เจ็บต่อมาโอ้แม็กซ์อัดมา
ยังอยู่ นูนิวยังอยู่ ยังอยู่เอ้า
แม็กซ์อัดได้โอ้โหยัง
ยังอยู่เอ้า
โอ้โห
ยังอยู่โอ้
อุ้ยโอ้
ย
ย
นี่ไงแล้วยังอยู่อีก
โอ้โหสวย
โอ้ยเจ็บ
นูนิวยังอยู่
และดูนิวนี่กลับมาคุณตีหลอกโอ้
ผมอยากให้พิงทันเดอร์ได้แต้มบ่อยๆ
ครับผม
ชอบการเต้นใช่ไหมครับ
งั้นขอให้แต้มพิงค์ทันเดอร์สักแต้มได้ไหมฮะ
สถานที่สักเล็กน้อยย้ำอีกรอบลูกบอลหนึ่งลูกคือหนึ่งแต้ม
ครับ
เราจะเล่นทั้งหมดสามรอบสามราว
สามรอบเลย
ซึ่งเราจะนับคะแนนรวมของลูกฟุตบอลทั้งหมดทั้งสามรอบ
ครับ
ใครที่มีลูกบอลหรือแต้มมากกว่าในตอนท้าย
ครับ
จะเป็นผู้ชนะในเกมเกมนี้ไป
ในรอบนั้น อ่า
และ ได้รับหนึ่งแต้มนั่นเอง
ผมบอกเลยว่า Pink Thunder ผมเนี่ย เกมอะไรแบบนี้ไม่แพ้แน่
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ผมมั่นใจฮะ
แสดงว่าคุณมารอเก็บแต้มกับกิจกรรมเกมของเราแต่ถ้าเป็นเกมการแข่งขันที่เสียเหงื่อคุณจะ
ถูกต้อง โหเดี๋ยวอันนี้ก็เสียเหงื่อเชื่อผม
เออผมว่าอันนี้ก็เสียเหงื่อ
อันนี้จะเสียเหงื่อเยอะกว่าด้วย
ใช่ฮะ
ครับเป็น The Hulk ฮะเจเจเป็น The Hulk โอ้โห
โห
กัปตันอเมริกาก็มี เอาละฮะ
อ่าเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าคุณคุณปาร์ค
ครับ
ตัวแทนทีมคุณมีใครบ้างคุณประกาศชื่อหน่อยสิทีมคุณมีใครบ้าง
มาชิกทีม Pink Thunder กับผมนะฮะ มีน้องยิม เจมสุ น้องป๋อ น้องก้อง น้องอูอู จิมมี่ น้องนัท น้องเติ้ล น้องเก่ง พี่มาร์ค
เอาละฮะส่วนทีมของเวลาอีก สี่สิบวินาทีครับมา
สี่สิบวิครับ สี่สิบวิ
และใส่เองห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ใส่กางเกงโดยไม่ใช้มือ
ห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือใส่ของตัวเองเอาอันนี้ยากอันนี้ยาก
อันนี้ยากจริง
อันนี้ยาก ต้องใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะ ต้องใส่แบบให้เรียบร้อยด้วยใส่ลุยๆไม่ได้นะฮะ เฮ้ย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 ติวเตอร์ติวเตอร์ ต้องใส่ทั้งสองข้างนะต้องช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้
ค่อยๆโอ้ค่อยๆค่อยๆได้อยู่ได้อยู่
ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้ ติวเตอร์นิดเดียวติวเตอร์นิดเดียว ช่วยเพื่อนไปไปครับเฮ้ยเลย
โอ้โหซันนี่บลูนี่ลงมาทั้งทีมก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยจะกระจายตัวออกเป็นห้าคนแรกใช่ไหมครับ
ต้องมี
ทางด้านของทอมมี่
โอเค ต้องบอกว่าถ้ากติกาฟุตซอลจริงๆเนี่ย
ครับ
ในสนามเนี่ยจะมี
ปั๊บปั๊บไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
โดนแล้วว่ะ
เฮ้ย อูอู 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 อูอู
โอ้โหทำประตูให้พิงค์ทันเดอร์ขึ้นนำ
ขอขอภาพช้าด่วนขอภาพช้าด่วนโอ้โห ซิสเตอร์เป็นโรนัลโดเลยครับดูครับ ดูภาพช้าของอูอูครับฟึบฟับ
โอ้โห
แล้ว ยิงซ้ายครับโอ้โห
สับขาหลอกปังแล้วยิงเข้าไปครับ โอ้โหร้ายกาจมาก
เติ้ลดีดมาเอาแล้วอูอูโยกอูอูโยกอูอูปั๊บหลอกแล้วยิง
โอ้โห เฮ้ย อะไรกันนี่
go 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 go
โอ้โหทำประตูให้พิงค์ทันเดอร์ออกนำสองประตูต่อศูนย์
โอ้โห
แล้วมาอีกแล้วปากมาแล้วปากยิง
เอาแล้ว
ติดบล็อกครับ
เห็นทรงแล้วเห็นทรงอูอูแล้ว
เราดู
เอาครูของผม
ดูอูอูดูอูดู
อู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 เฮ้ย
อู
เฮ้ย
โอ้โห โดนชิงไม่ได้เซฟ คล่องมากเลยอูอูอ่ะ
โอ้ดูดูมี step มี basic ของฟุตซอลเยอะมากครับ
ครับ
อูอูนี่ พักใหญ่โอ้โห
โอ้โหใช่ครับมาแล้วอูอูเรียกใช่ไหมพี่เรียกใช่ไหม้
โอ ยไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โห อ่า คือโดนบังแกก็ยังโยกหาเหลี่ยมยิงจนได้นะครับ โอ้เนี่ยจังหวะนี้หนีน็อตไปแล้วซัดครับ โอ้ขว้างอีกแล้วมอหมดครึ่งแรกเข้ามา
หมดเวลาครับโอ้โห
เสมอกันอยู่ สองสองครับระหว่างพิงค์ทันเดอร์กับซันนี่บูในครึ่งแรกของการแข่งขันฟุตซอลโอ้โหสูสีคู่ขี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวติวเตอร์ไปบูมกับติวเตอร์ไปบูมแรกนึกว่าหมดแล้ว
เออ ถ้าพร้อมแล้วลง เออฮะไม่คือปกติเรามาเวลาเรามาทำงานนี้เราสองคนก็จะทุ่มเท
ใช่ครับผม
เพื่อดูมันดีด้วย
ใช่ครับผมจัดทุกสามเดือนได้ไหมครับ
ครับผม
พ่อครูใช่ไหม
ครับ
เล่นดีนะ
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเก่งเก่งเนี่ยเก่งพ่อครูเนี่ย
ครับผมใช่ใช่
เล่นดีเล่นดี อ่าปาร์คอยู่นะครับ ป๊อปปี้ ไออ๋อป๊อปปี้คุมหลังอยู่ครับ
หน้าของอูอูเนี่ยครับ ยังคงเป็นทีเด็ดของฝั่งพิงค์อยู่ จะเล่น kick in มา step โยกให้ซ้ายโอ้ยติดเซฟโอ้โห มากัดเลื้อยเก่งจริงครับโอ้จังหวะลุยมาของ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้นักกีฬาซ้อมก่อนนะฮะ
ให้ซ้อมให้ซ้อมก่อน
ได้ครับ
นี่ การแข่งขันของเราชัดเจน วันนี้หลายคนอาจจะแบบเอ้ยมาดูมีแค่การแข่งขันอย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
ครับ
มีแค่การเล่นเกมอย่างเดียวหรือเปล่า ซึ่งพูดได้เลยว่าวันนี้คุ้มค่าทุกราคาแน่นอน
เต็มเต็ม
นี่ สนุกสนานแน่นอน เอาหูยนี่
วางหลัง
นี่
ทีหนึ่งอ่ะโอ้ยสามเท่า
โอ้โห
นี่มึง
สูสีเหลือเกิน
จะเล่นท่ายากอ่ะ
นะฮะท่าดีฮะ
ครับแต่ทีละ
ทีเหลวฮะ
ทีเหลวครับ
อุ้ย
ไปงานมาเจมตบไปโอ้้ย
โอ ย
ผู้เดียวจะกล่าวจังหวะผิด
เน็ตเป็นรูหรือเปล่านะฮะเมื่อกี้ วืดไปนะฮะเอาละคะแนนนำ
ข้างสนามฝั่งพิงค์นี่บอกเกมรับดูเกมรับด้วย kick in ของฝั่งบลู